สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ยามเช้าครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้วันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 22 ครับ วันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2564 พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์จะมาอัปเดตราคาข้าวให้ฟังเด้อครับเด้อ เมื่อเช้าพ่อใหญ่กานต์ได้ไปแวะโรงสีใหญ่เนาะ ไปเบิ่งราคาเขาซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ได้ไปขายข้าวหรอก เพราะว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์กะเหลืออยู่ทุ่งเดียวพี่น้อง จะเอาไว้กินกับไว้เฮ็ดข้าวปลูกเนาะ ตอนนี้ราคาข้าวโฮงสีใหญ่นี่ตกตันละ 8,600 พี่น้อง 8,600 ตกกิโลละ 8 บาท 60 ตังค์พี่น้อง 8 บาท 60 8 บาท 60 ตังค์พี่น้อง กะตะกี้มัน 8 บาทเนาะ 8 บาท 50 เนาะ ตะกี้มัน 8 บาท 40 ตังค์ ตกตันละ 8,400 เนาะ 8,400 ตอนนี้ราคาข้าวมันอยู่ 8,600 ถ้าข้าวงามๆ ก็จะได้อยู่ 8,700 8,800 ได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮอด 9,000 เด้ ตันหนึ่ง บ่ฮอดนะครับนี่ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของข้าวแล้วเนาะ ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของในฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวละ เพราะว่าบางหม่องบางหมู่บ้านบางจังหวัดก็เบิดแล้วล่ะข้าวเนาะ เกี่ยวแล้วเบิด อย่างของพ่อใหญ่กานต์นี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งครับ มันก็จะมีเหลือตกค้างเนาะ ข้าวเจ้าใหญ่เนาะ หรือข้าวหอมมะลิ 105 เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ นี่บางแบบทางทิศตะวันออกนี่ อันนี้ทางทิศตะวันออกนี่ครับนี่ ก็จะเหลืออยู่ทุ่งเดียวพี่น้อง นอกนั้นเกี่ยวแล้วเบิดละ ปล่อยงัวไปควายกันเบิดละ เบิ่งติล่ะ ข้ามข้ามทางไปพุ้นน่ะ เกี่ยวแล้วเบิดแล้วพี่น้อง ก็จะเหลือแต่หม่องนี่หม่องเดียวพี่น้องเนาะ รอรถเกี่ยว เป็นข้าวเจ้าใหญ่ครับ เป็นข้าวเจ้าใหญ่ รอรถเกี่ยว นี่ครับนี่ ก็เหลืออยู่หม่องนี่หม่องเดียวกับนาพ่อใหญ่กานต์อยู่ทางใต้พุ้น กกไม้สูงๆ พุ้น ของพ่อใหญ่กานต์ก็เหลือแค่ 4 ไร่อยู่ทางพุ้นนาห้วยเนาะ รอน้ำมันแห้ง ส่วนทางนี้ของหมู่ครับ ของหมู่ของเสี่ยวนี่ล่ะ รอรถเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวาน รอเนาะ ก็ยังบ่ทันมาฮอดพี่น้อง แต่ว่าบ่น่าเกินมื้อนี้ดอก ตอนบ่ายๆ นี่ล่ะ น่าสิมาฮอดแล้วล่ะ น่าสิมาฮอดแล้วล่ะเนาะ น่าจะมาฮอดแล้วล่ะมื้อนี้ แต่ว่าราคาข้าวฮอดมื้อนี้เนาะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาฮอดจนตั้งแต่ต้นเดือนฮอดมาฮอดปลายเดือนนี่ราคาข้าว ขยับขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าขยับขึ้น10ตังค์20ตังค์ บ่หลาย นะบ่หลาย ราคาข้าวปีนี้ ถือว่าตกต่ำที่สุดเนาะตกต่ำที่สุดในรอบปีในรอบ10ปีที่ผ่านมา ตกต่ำหลายหลายเนี่ยนะครับ ชาวนานี่จุกเลย เนาะชาวนานี่ระทมทุกข์กันหลายเนาะราคาข้าวบ่ขยับบ่หยังเลยนะ สู่ปีที่แล้วยังข้าวเปลือกพ่อใหญ่กานต์ขายเนี่ยยังตันละหมื่นปลายอยู่เนาะ 11,000 11,000 12,000ได้อยู่พี่น้องขายข้าวสดข้าวเปลือกเนาะ 11,000นะประมาณนี้เนาะ อย่างน้อยก็บ่ต่ำถ้าข้าวช่วงออกหลายๆก็บ่ต่ำก็10,000เนาะ 10,800 10,500นี่บ่ต่ำพี่น้องบ่ต่ำหมื่นเนาะ แต่ปีนี้เริ่มสตาร์ทก็ 8,300 พ่อใหญ่กานต์ไปขายรอบแรก 8,300 แล้วก็มา 8,500 8,500 ตอนนี้ขึ้นมา 8,600 8,700 8,800 นี่แหละพี่น้อง โฮงสีใหญ่แท้ๆนี่เขาก็จะตรวจวัด เกณฑ์ความชื้นเป็นหลักพี่น้องกับสิ่งเจือปนเนาะ ถ้าเกณฑ์ความชื้นมันได้เนาะ มันก็จะตกอยู่ตันละ 8,000 8,800 8,700 นี่แหละประมาณนี้ 8,700 8,800 เนี่ยขอเพิ่นเนาะ แต่ถ้าหากว่าเกณฑ์ความชื้นมันมาได้แต่ข้าวงามอยู่ก็จะได้อยู่ 8,600 พี่น้องตอนนี้นะ ตอนนี้ตกกิโลละ8บาทปลายพี่น้อง ตกกิโลละ8บาทปลาย ตอนนี้เด้อครับราคาข้าวเนาะ บ่ได้แพงหลายบ่ได้อันนี้เลยเนาะ บ่ได้แพงหลาย ในส่วนของการช่วยเหลือเงินเยียวยาก็รอไปซะก่อนบ่มีวี่แววว่าสิได้มื้อใดเนาะพี่น้องเนาะก็รอไปซะก่อน มันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะชาวนาเฮาเนาะ เฮ็ดนาขายข้าว เฮ็ดนาแล้วก็ขายข้าวถ้าบ่ขายก็บ่มีเงินใช้หนี้ธ.ก.ส.บ่มีเงินใช้หนี้ ในสิ่งที่ มันเอาเงินมาแล้วเนาะเอาเงินมาแล้วเอาเงินมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะแต่ว่าขายข้าวมันก็บ่พอได้ จะเป็นตาได้ ยามสิได้เงินก็บ่ได้นี่แหละ ยามสิได้เงินก็บ่ได้ มันก็เป็นจังซี่พี่น้องเนาะ แทนที่ว่าจะได้เงินได้คำหลายๆก็บ่ได้กับเขา นี่ครับ เบิ่งติล่ะ เอาพ่อใหญ่กานต์มาสรุปราคาข้าวให้ฟังเด้อมื้อนี้ครับฮอดมื้อนี้เนาะวันที่22พฤศจิกายน2564เนาะราคาข้าวขยับขึ้นมาอยู่พี่น้องแต่ขยับขึ้นมา10ตังค์20ตังค์นี่แหละเนาะจาก 8,600 8,600 ก็เป็น 8,700 8,800 เนาะครับเนาะข้าวงามความชื้นได้ ก็ได้ประมาณนี้ แต่บ่ฮอด 9,000 บ่ฮอดตันละ 9,000 เด้พี่น้อง ตันละ 9,000 บ่ฮอดกิโล9บาทก็บ่ได้เด้ กิโล9บาทก็บ่ได้ ได้กิโลละ8 บาท 70 ตังค์ หรือว่าตันละ 8,700 8,800 ประมาณนี้เนาะ บ่ฮอด 9,000 พี่น้อง อันนี้ของโฮงสีใหญ่เด้ ถ้าเป็นลานซื้อข้าวหรือว่าเป็นโกดังน้อยนี่ ก็ กิโลละ8 บาท 40 ตังค์ ก็ 8,600 พี่น้อง ขายข้าว 8,600 เนาะ กิโลละ 8,600 8 บาท 40 ตังค์ แต่ว่าหน้าร้านเพิ่นก็ติดอยู่ 8 บาท ตกกิโลละ8 บาท 30 ตังค์อยู่เนาะ หน้าร้านเพิ่น แต่ว่าเฮาไปขออีก 10 ตังค์ก็ได้อยู่พี่น้อง 8 บาท 40 ตังค์ ถ้าข้าวเฮางามๆ เนาะ ไปขอเพิ่นได้ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตราคาข้าวให้ฟังใหม่ครับ ฮอดมื้อนี้เด้อพี่น้อง ฮอดมื้อนี้เนาะ ราคาขึ้นลงกะอยู่ที่ว่าเพิ่นจะซื้อส่ำใดหั่นละเนาะ พ่อใหญ่กานต์จะได้มาแจ้งมาเว้าให้ฟังใหม่ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ